ไข้เลือดออกในปีนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับวัคซีนนี่นะครับมันสามารถที่จะลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกได้ชัดเจนสำหรับไข้เลือดออกในปีนี้นะครับมันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเท่าที่เราดูข้อมูลมากำลังขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเดือนกรกฎาคมสิงหาคม แล้วก็ดูเหมือนจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วซึ่งมีการระบาดค่อนข้างจะเยอะมาก จำนวนคนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกตอนนี้ที่เราเห็นนะครับแน่นอนแล้วครับจะเป็นมากในวัยเด็กนะครับแล้วก็วัยรุ่นซะเยอะนะครับอย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะครับอายุ 40-50 ปีก็เป็นได้อยู่เหมือนกันคนที่ป่วยเป็นรุนแรงในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับจะเป็นโรคของเบาหวานโรคหัวใจโรคปอดโรคไตพวกนี้นะครับพวกนี้จะมีโอกาสที่เรียกว่าเวลาป่วยแล้วนี่นะครับจะมีอาการค่อนข้างจะรุนแรงได้มากการดูแลรักษาคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกนี่นะครับผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ มีอาการมีไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวโดยที่ไม่มีอาการเจ็บคอไม่มีอาการไอเลยเนี่ยและยิ่งเป็นอยู่ในบ้านด้วยนะครับอยู่ในบ้านเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนว่าเอ๊ะตัวเองอาจจะเป็นไข้เลือดออกไหมถ้าเป็นไข้เลือดออกก็มีอย่างเดียวคือระวังวันที่4ที่5ที่6ช่วงที่ไข้ลงถ้ามีไหลไข้ลงเนี่ยท่านจะต้องมีอาการสบายขึ้นคือถ้าเมื่อไหร่ไข้ลงแล้วเพลียมากไม่สบายมากเนี่ยอันนี้แสดงว่าเป็นไข้เลือดออกรุนแรงละอาเจียนเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือดเนี่ยอันนี้ถือว่ารุนแรงมากอันนี้ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์นี่เขาให้การดูแลรักษาช่วยให้เลือดชดเชยอะไรที่เป็นต้นส่วนการป้องกันตัวเองนี่นะครับแน่นอนผมก็แนะนำว่าวัคซีนนี่นะครับมันสามารถที่จะลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกได้ชัดเจนก็แนะนำเลยนะครับตั้งแต่เด็ก4ขวบขึ้นมาจนทั้งอายุ 40 50 60 ฉีดได้ครับ2เข็มห่างกันประมาณ3เดือนถึง6เดือนนะครับถ้าใครเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้ว1ครั้งยังฉีดได้ไหมก็ต้องตอบได้เลยว่ายังฉีดได้ครับเพราะว่ายังเหลืออีก3สายพันธุ์นะครับก็การฉีดทีเดียวท่านจะได้ทั้งหมด4สายพันธุ์เลยก็อาจจะเว้นจากการที่เป็นไข้เลือดออกมาแล้วประมาณสัก6เดือนถึง1ปีแล้วก็ฉีดวัคซีนอันนี้ไปตามกติกานี่เลยนะครับลดความรุนแรงของโรคเนี่ยได้ชัดเจนเลยคือ80%เลย อัตราตายยิ่งดีอ่ะเกือบ90% 2030ก็คืออีกประมาณ5ปีข้างหน้า ต้องไม่มีใครตายเป็นไปได้จากไข้เดงกี